รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Math World เปิดโลกคณิตศาสตร์ค่ะ กับคุณครูโปเต้นะคะสำหรับใน EP นี้นะคะ คุณครูจะพาน้องๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแยกตัวประกอบ แล้วก็การหาหรมแล้วก็ครนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่น้องๆจะไปเรียนรู้ว่าหรมคืออะไรครนคืออะไร คุณครูอยากให้น้องๆเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบก่อนค่ะ แล้วตัวประกอบคืออะไรล่ะคะ ตัวประกอบนะคะ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นลงตัวค่ะ ทีนี้จำนวนนับอะไรล่ะที่สามารถหารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว งั้นเรามายกตัวอย่างที่เป็นตัวเลขง่าย ๆ กันก่อนเลยนะคะ อันแรกนะคะ คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างว่า คุณครูนำ1ไปหาร 5 ดังนั้น 1 หาร 5 ได้ลงตัวใช่ไหมคะ 1 จึงเป็นตัวประกอบของ 5 งั้นครูลองดูซิว่าคุณครูเอา 5 ไปหารด้วย 5 5 หาร 5 ลงตัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 5 จึงเป็นตัวประกอบของ 5 แล้วเด็กๆว่ามีอะไรที่หาร 5 ได้ลงตัวอีก มีไหมคะ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนับที่หารด้วย 5 ลงตัวก็มีเพียงแค่ 1 กับ 5 2 ตัวเท่านั้นใช่ไหมคะ เราจึงเรียกว่า 1 กับ 5 เป็นตัวประกอบของ 5 นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูลองยกตัวอย่างอื่นเพิ่มเติมบ้างนะคะ คุณครูลองให้เด็กๆ มาช่วยคุณครูหาตัวประกอบของ 18 นักเรียนว่ามีอะไรเป็นตัวประกอบของ 18 บ้างคะ มีอะไรที่หาร 18 ได้ลงตัว 1 หาร 18 ลงตัวไหมคะ ลงตัว 2 หาร 18 ลงตัวไหมคะ ลงตัว 2 9 18 ใช่ไหมคะ นั่นหมายถึงว่า 2 ก็เป็นตัวประกอบของ 18 แล้ว 9 ก็ยังเป็นตัวประกอบของ 18 ใช่ไหมคะ 2 คูณ 9 ได้ 18 1 แล้ว 2 แล้ว 3 หาร 18 ลงตัวไหมคะ 3 ก็หาร 18 ลงตัว 3 คูณ 6 ได้ 18 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ 18 ก็จะประกอบไปด้วย 1 2 3 6 9 แล้วอะไรล่ะคะ ตัวของมันเองนั่นก็คือ 18 เพราะว่า1คูณ18 ได้ 18 หรือว่า 1 หาร 18 ลงตัว อันนี้คือตัวประกอบน้องๆ เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าอะไรเป็นตัวประกอบหรือว่าจำนวนนับใดเป็นตัวประกอบนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ เรามารู้จักกับจำนวนเฉพาะแล้วก็ตัวประกอบเฉพาะกันค่ะสำหรับจำนวนเฉพาะนะคะ คือจำนวนที่ มีตัวประกอบเพียงแค่ 1 และตัวของมันเองเพียงแค่ 2 ตัวค่ะจำนวนเฉพาะนะคะ ก็คือมีตัวประกอบเพียงแค่ 2 ตัวคือ 1 และตัวของมันเอง ทีนี้จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างล่ะคะ 1 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะเพราะว่ามีตัวประกอบเพียงแค่ 1 ตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะจึงประกอบไปด้วย 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 ไปเรื่อยๆนะคะจำนวนที่คุณครูได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือจำนวนเฉพาะนะคะ ซึ่งก็ยังมีอีกหลายๆจำนวนเลยนะคะ ซึ่ง เมื่อเรารู้จักกับจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ในที่นี้ยังมีตัวประกอบที่เป็นตัวประกอบเฉพาะ ก็คือตัวประกอบที่เป็นตัวประกอบจากจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า 12 มีตัวประกอบเป็นอะไรบ้าง หาเหมือนเดิมเลยค่ะว่ามีอะไรสามารถหาร 12 ได้ลงตัวบ้าง มีอะไรบ้างคะ 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 ตัวประกอบพวกนี้ก็คือตัวประกอบที่สามารถหาร 12 ได้ลงตัวถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ เราอยากรู้ว่าใน 6 ตัวนี้มีตัวประกอบใดที่เรียกว่าตัวประกอบเฉพาะบ้าง ตัวประกอบเฉพาะก็คือจะมาจากตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เด็กๆลองมาดูสิคะว่า 1 ใช่จำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่ใช่ คุณครูก็ขีดทิ้งไปนะคะ ไม่ใช่ 2 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้น ใช่ คุณครูวงไว้ก่อนเลยนะ 2 เป็นจำนวนเฉพาะ 3 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ 3 เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้น 3 ก็ใช่ 4 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่เป็นก็ไม่ใช่กากบาทไปเลย แล้วก็ 6 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่ใช่ และก็ 12 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 12 ซึ่งมีอยู่ 2 ตัวได้แก่ 2 กับ 3 นั่นเองค่ะ มีอยู่ 2 ตัวเนาะ ก็คือ 2 กับ 3 ยากไหมคะสำหรับการหาตัวประกอบเฉพาะ ซึ่งตัวประกอบเฉพาะก็มาจากตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าการแยกตัวประกอบเนี่ยเขามีวิธีการแยกตัวประกอบด้วยวิธีใดบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับการแยกตัวประกอบแรกนะคะ เราเรียกว่าการแยกตัวประกอบด้วยวิธีการคูณค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การแยกตัวประกอบของ 12 แบบเดิมนะคะ เด็กๆลองมาดูสิคะว่ามีอะไรที่คูณกันแล้วได้ 12 บ้าง เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยก็คือ 1 คูณกับตัวของมันเองก็คือ 1 คูณ 12 ได้ 12 แล้วมีอะไรที่คูณกันได้ 12 อีกคะ 2 คูณกับ 6 โอเค เก่งมากค่ะ 2 คูณ 6 ได้ 12 มีอะไรคูณกันได้ 12 อีกคะ 3 คูณกับ 4 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้ค่ะ คือตัวเลขที่เป็นตัวประกอบที่เกิดจากการแยกประกอบด้วยวิธีการคูณนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 ค่ะ แบบนี้นะคะเราเรียกวิธีการแยกตัวประกอบด้วยวิธีการคูณค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำเพิ่มกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ว่าเด็กๆจะสามารถแยกตัวประกอบได้หรือเปล่า ข้อนี้คุณครูให้เด็กๆลองแยกตัวประกอบของ 48 ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าการแยกตัวประกอบของ 48 เนี่ยก็ดูว่ามีอะไรคูณกันแล้วได้เท่ากับ 48 บ้าง คุณครูก็เริ่มเลยนะคะ มีอะไรเนาะที่คูณกันแล้วเท่ากับ 48 บ้าง อะไรคะ 12 คูณด้วย 4 เนาะ แปลว่าเด็กๆ เนี่ยจะต้องท่องแม่สูตรคูณได้ จาก EP ที่แล้วคุณครูให้เด็กๆ ไปฝึกท่องแม่สูตรคูณมาใช่ไหมคะ เชื่อว่า EP นี้เด็กๆ น่าจะมีความคล่องแคล่วในการท่องแม่สูตรคูณกันแล้วล่ะค่ะ ทีนี้นะคะ 48 ก็คือการที่เอา 4 คูณด้วย 12 เท่ากับ 48 ใช่ไหมคะ ทีนี้ลองดูสิคะว่ามีอะไรคูณกันได้ 12 อีกไหมคะ อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้ 12 4 คูณ 3 ใช่ไหมคะ คุณครูก็เขียนเลยนะ 4 คูณ 3 คูณด้วย 4 4 ตัวหลังมาจากไหน ก็คือมาจากบรรทัดบนใช่ไหมคะ ที่เราดึงลงมาเลย 12 คูณ 4 ได้ 48 ใช่ไหมคะ คุณครูก็แยกเป็นตัวประกอบเป็นว่า 4 คูณ 3 คูณ 4 ทีนี้เด็กๆลองดูสิคะว่ามีอะไรคูณกันได้ 4 คะ ก็คือ 2 คูณกับ 2 ดึงลงมาเลยค่ะ เราเจอ 3 ใช่ไหมคะ ก็เอา 3 มา เจออะไรต่อคะ 4 ใช่ไหมคะ แต่ว่าอะไรนะคูณกันแล้วได้ 4 ก็คือ 2 คูณกับ 2 ตอนนี้เรามี 2 กี่ตัวนะคะ 2 ทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็มี 3 1 ตัว เพราะฉะนั้นคุณครูสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะคะ ก็คือว่า 3 คูณกับ 2 2 มีทั้งหมด 4 ตัว ก็คือ 2 ยกกำลัง 4 นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือการแยกตัวประกอบ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามี 2 ทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็ 3 ที่สามารถคูณแล้วก็เท่ากับ 48 นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ นอกจากการคูณแล้วนะ เรายังมีการแยกตัวประกอบด้วยวิธีการหารค่ะ แล้วการหารมันจะยากแค่ไหน เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ เด็กๆอาจจะบอกว่าคุณครูคะมัน easy มากๆเลยค่ะ เริ่มเลยนะ คุณครูให้เด็กๆลองแยกตัวประกอบของ 20 ค่ะ ทำไปพร้อมๆครูเลยนะ อันนี้นะคะ คุณครูเขียนด้วยเครื่องหมายการหารแบบหารสั้นนะคะ 20 เนาะ อะไรเอ่ยที่สามารถหารด้วย 20 ลงตัว และเอาแม่สุดคูณที่ง่ายที่สุดเลยแม่อะไรคะ แม่ 2 คุณครูเชื่อว่าน้องๆต้องท่องแม่ 2 ได้แน่นอน คุณครูเอา 2 นะคะ เป็นตัวหารเอา 20 เป็นตัวตั้งนะคะ 2 หาร 20 ก็เอา 2 หารที่หลัก 10 ก่อนนะคะ 2 1 2 2 หาร 0 ไม่ได้ใส่ 0 เพราะฉะนั้น 2 หาร 20 ได้ 10 ใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้นะคะ 2 หาร 10 ได้เท่าไหร่คะ เอาแม่ 2 หารแม่เร็ว 2 5 10 หาร 5 อีกได้ไหมคะ ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่าการแยกตัวประกอบของ 20 นะคะ เกิดจากเราเอาอะไรไปหารบ้างนะคะ 2 แล้วก็เอาอะไรไปหารอีกทีนึงนะคะ 2 แล้วเศษที่เหลือของเราคืออะไรคะ 5 คุณครูก็จับมันมาคูณกันทั้งหมดเลยค่ะ พวกนี้แหละค่ะ พอคูณกันเสร็จแล้วปุ๊บจะมีค่าเท่ากับ 20 เดี๋ยวเราลองมาคูณกันนะคะ 2 คูณ 2 ได้ 4 ใช่ไหมคะ 4 คูณ 5 ก็เท่ากับ 20 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วนะว่าการแยกตัวประกอบด้วยวิธีการหารสั้น ซึ่งจะได้ตัวประกอบเป็น 2 คูณ 2 แล้วก็คูณ 5 เราเรียกว่าการแยกตัวประกอบของ 20 ด้วยวิธีการหารสั้นค่ะ เด็กๆคะสำหรับการแยกตัวประกอบไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้เราได้เรียนการแยกตัวประกอบโดยการ คูณ แล้วก็การแยกตัวประกอบด้วยวิธีการหารสั้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปคุณครูจะให้น้องๆได้นำความรู้ในการแยกตัวประกอบเหล่านี้ล่ะค่ะ ไปใช้ในการหาหรมและก็ครนในเบรกต่อไปค่ะ แล้วมาพบกันค่ะ สำหรับในเบรกนี้นะคะ คุณครูจะพาน้องๆมาเรียนรู้กับวิธีการหาหรมหรือว่าตัวหารร่วมมากค่ะสำหรับตัวหารร่วมมากนะคะ นั่นก็คือจำนวนนับใดๆที่นำไปหารจำนวนนับตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป ลงตัวทุกจำนวนนะคะ คุณครูเน้นว่าลงตัวทุกจำนวน เรียกจำนวนนับดังกล่าวว่าตัวประกอบค่ะ หรือว่าตัวหารร่วม แต่ว่าจะต้องลงตัวทุกจำนวนนะคะ ทีนี้น้องๆอาจจะพอฟังนิยามแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราลองมายกตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ว่าจะทำให้น้องๆเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่านะคะ คุณครูเริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะสำหรับตัวอย่างแรกคุณครูบอกว่า จงหาตัวหารร่วมของ 9 15 แล้วก็ 21 นะคะ ทีนี้เราเริ่มจากการหาตัวหารของแต่ละจำนวนกันก่อนเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ 9 เรามาดูสิคะว่ามีอะไรที่หาร 9 ลงตัวบ้าง มีอะไรบ้างคะ อันแรกที่มีแน่นอนคือ 1 มีอะไรอีกคะ1คูณ9ก็ได้ 9 เพราะฉะนั้นมี 1 แล้ว มี 9 แน่นอน แล้วมีอะไรอีกคะ 3 โอเค คุณครูเขียนเรียงตามลำดับเนาะ ก็คือ 1 3 แล้วก็ 9 ได้แล้วนะคะ ที่เป็นตัวประกอบของ 9 ก็คือ 1 3 และก็ 9 ตัวต่อไปค่ะ คือ 15 ดูซิว่ามีอะไรที่เป็นตัวประกอบของ 15 บ้าง มีอะไรบ้างคะ 1 3 5 แล้วก็ 15 โอเค ได้ทั้งหมด 4 จำนวนด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 3 5 แล้วก็ 15 อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ 21 ใช่ไหมคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ว่ามีอะไรเป็นตัวประกอบของ 21 บ้าง 21 มีอะไรหารได้บ้างนะ 1 แน่ๆละ และอะไรอีกคะ 3 3คูณอะไรได้ 21 3คูณ7ได้ 21 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมี 1 แล้ว มี 3 แล้ว มี 7 แล้วก็มี 21 นั่นเองค่ะ 4 ตัวเหมือนกัน ทีนี้เด็กๆลองมาดูสิคะ เดี๋ยวคุณครูจะวงเลยนะ 3 ตัวนี้คุณครูเขียนเรียงตรงกันเป๊ะเลย คุณครูจะมาดูซิว่าตัวใดบ้างที่ซ้ำกันหรือว่าเป็นตัวประกอบทุกจำนวนเลย มีอะไรบ้างคะ เด็กๆดูตามครูเลยนะ คุณครูวงแล้ว ฟืบ ตัวแรกก็คือ 1 นั่นเอง เห็นไหมคะ ที่ตอนแรกคุณครูบอกว่าเดี๋ยวคุณครูจะเขียนเรียงตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นพอคุณครูลากปุ๊บ มันก็เลยเป็นวงแบบนี้เลย โอเค มีอะไรอีกคะ 3 เป็นตัวประกอบของทั้ง 9 15 แล้วก็ 21 มีอะไรอีก 9 เป็นทุกตัวไหมคะ ไม่ 5 ล่ะ ไม่ 7 ล่ะคะ ก็ไม่ 15 ก็ไม่ แล้วก็ 21 ก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นที่เป็นตัวหารร่วมของทั้ง 9 15 แล้วก็ 21 ก็คือ 1 กับ 3 นั่นเองค่ะ โอเค แปลว่าข้อนี้เราได้คำตอบมาแล้วนะ ก็คือ 1 กับ 3 ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณครูอยากให้เด็กๆลองหาตัวหารร่วมหรือว่าหรม.ของ 16 กับ 20 เด็กๆว่ามีอะไรเป็นตัวหารร่วมของ 16 กับ 20 บ้าง ขั้นที่ 1 เรามาหาตัวหารร่วมหรือว่าแยกตัวประกอบของ 16 ก่อนเลยว่า มาดูซิว่ามีอะไรเป็นตัวหารของ 16 บ้าง 1 แน่ๆละ 1 ตัว 2 หาร 16 ลงตัวมีอะไรอีกคะ 4 และมีอะไรอีกคะ 8 แล้วก็ 16 มีอีกไหมคะ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมของ 16 ก็มีด้วยกันทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ตอนนี้ครูค่อยๆเขียนเรียงตามลำดับแบบเดิมเลย 1 2 4 8 แล้วก็ 16 นั่นเอง ได้แล้วนะตัวหารของ 16 ทีนี้เรามาดูซิคะว่าตัวหารของ 20 มีอะไรบ้าง ค่อยๆหาทีละตัวนะ ไม่ยาก เด็กๆคะ เทคนิคขั้นตอนในการแยกตัวประกอบหรือว่าหาตัวหารร่วมเนี่ย มันจะง่ายดายมาก ถ้าเด็กๆสามารถท่องแม่สูตรคูณได้ แล้วก็คูณเลขได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ เด็กๆจะสามารถหาตัวหารร่วมได้อย่างง่ายๆเลย ทีนี้คุณครูย้อนกลับมาเนาะ ตัวหารของ 20 มีอะไรหาร 20 ได้บ้างคะ ตัวแรกคือ 1 มีอะไรอีกคะ 2 แล้วก็ 4 และมีอะไรคะ 4คูณ5ได้ 20 เพราะฉะนั้นก็ต้องมี 5 ด้วย 2 คูณอะไรได้ 20 2 คูณ 10 ก็มี 10 แล้วก็มี 20 โอเค ตอนนี้คุณครูได้แล้วนะคะ ตัวหารของ 20 นะคะ นั่นก็คือ 1 2 4 5 10 แล้วก็ 20 ทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน ทีนี้เรากำลังจะหาตัวหารร่วม คำว่าตัวหารร่วมนั่นหมายความว่ามันเป็นตัวหารทั้ง 16 แล้วก็ 20 เราใช้ขั้นตอนวิธีการเดิมเลย เทคนิคเดิมก็คือวงเลยว่ามีอะไรซ้ำกันบ้าง 1 ซ้ำไหมคะ 1 แล้วมีอะไรอีกคะ 2 แล้วมีอะไรอีกคะ 4 5 ร่วมไหมคะ ไม่ใช่ 8 ใช่ตัวหารร่วมไหม ไม่ใช่ 10 ใช่ตัวหารร่วมไหมคะ ไม่ใช่ 16 ใช่ไหม ไม่ใช่ 20 ก็ไม่ใช่แน่นอน เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมของ 16 และ 20 ก็คือ 1 2 แล้วก็ 4 แต่ว่าในที่นี้ค่ะ โจทย์บอกว่าอยากให้น้องๆลองหาตัวหารร่วมมากหรือว่าหรม.ทีนี้ถ้าจะเป็นตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดของ 16 และ 20 1 2 แล้วก็ 4 อะไรมากที่สุดคะ 4 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 4 เสร็จแล้ว ง่ายไหมอ่ะ มันง่ายมากเลยแล้วก็รวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราเรียกตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุด หรือว่าตัวหารร่วมมากเนี่ยนะคะ เราใช้ชื่อย่อว่าหรม.นั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้คุณครูอยากให้เด็กๆมาลองหาหรม.ด้วยวิธีการหารสั้นกันดูบ้างค่ะว่ามันจะมีวิธีการทำอย่างไร มาเริ่มไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คุณครูใช้วิธีการหารสั้นเนาะคือ 18 กับ 27 โอเค เริ่มนะคะ มีอะไร หาร 18 กับ 27 ลงตัวบ้างคะ แม่ 3 ใช่ไหมคะ เอาแม่ 3 ไปหารนะ 3 หาร 18 3 หาร 18 ได้ 6 3 หาร 27 ได้เท่าไหร่คะ 3 หาร 27 ได้ 9 โอเค ทีนี้ยังสามารถหารได้อีก คือผลลัพธ์ของเราเนี่ยนะคะ คือ 6 กับ 9 ใช่ไหมคะ ยังหารได้อีก เอาอะไรมาหาร ท่องแม่สูตรคูณแม่อะไรคะ เอาแม่ 3 เหมือนเดิมเลย คุณครูเอา 3 มาหารแบบเดิม 3 หาร 6 ได้เท่าไหร่คะ 3 1 3 3 2 6 เพราะฉะนั้นคุณครูเอา 3 ไปหาร 6 ได้คำตอบคือ 2 3 ไปหาร 9 บ้าง 3 1 3 3 2 6 3 3 9 เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 3 มีอะไรที่หารได้ทั้ง 2 แล้วก็ 3 มีไหมคะ ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ค้างค่าไว้แบบนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่อยู่ทางซ้ายมือเนาะที่อยู่นอกเครื่องหมายหารของเราคือเลขอะไรคะเด็กๆ คุณครูวงให้เด็กๆเห็นเลยคือ 3 กับ 3 นั่นเองค่ะ เราเอาตัวเลขตรงนี้แหละค่ะไปคูณกันนะคะ3คูณ3ได้ 9 นั่นเอง เพราะฉะนั้นหรม.ของ 18 กับ 27 จึงมีค่าเท่ากับ 9 เด็กๆ คะในการหาหรม.ที่คุณครูได้สอนไปทั้ง 3 วิธี ตั้งแต่การหาตัวหารร่วม การแยกตัวประกอบ แล้วก็การใช้วิธีการหารสั้น ได้ค่าของหรม.เท่ากัน เพราะฉะนั้นเด็กๆชื่นชอบวิธีไหนหรือว่าวิธีไหนเด็กๆคิดว่ามันง่ายที่สุดเลยชอบแบบนี้ เด็กๆก็เลือกแล้วก็ลองเอาไปหาหรม.ตามแบบสไตล์ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวในเบรกต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับการหาครน.กันค่ะ ไปพักสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่การหาครน.กันค่ะสำหรับการหาครน.หรือว่าคูณร่วมน้อยนะคะ ก็คือว่าการคูณร่วมน้อยนี่นะคะ คือตัวคูณร่วมของจำนวนตั้งแต่ 2 จำนวนขึ้นไป หรือว่าจำนวนนับเหล่านั้นนะคะ เป็นตัวประกอบค่ะ เราเอาที่มันเป็นตัวคูณร่วมค่ะ เอาหมดเลย เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าครน.เนี่ยจะมีวิธีการหาอย่างไร คุณครูเริ่มที่ตัวอย่างแรกก่อนนะคะสมมติว่าตัวคูณร่วมจำนวนที่มี 4 เป็นตัวประกอบ เด็กๆว่ามีอะไรบ้างคะที่มี 4 เป็นตัวประกอบ 4 คือตัวมันเองตัวแรกเลยแน่นอน 4 แล้วมีอะไรอีกคะ งั้นเราใช้วิธีการท่องสูตรคูณ 4 1 4 4 2 8 เพราะฉะนั้นมี 4 แล้วนะ มี 8 แล้ว 4 คูณ 3 ได้อะไรนะ 12 ใช่ไหมคะ มี 4 8 12 16 20 24 28 32 แล้วก็ 36 แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แล้วจำนวนที่ 6อะค่ะ เป็นตัวประกอบเนี่ยมีจำนวนอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราเริ่มเหมือนเดิมเลย เราก็เริ่มต้นที่ 6 เหมือนกัน เพราะว่า 6 ก็เป็นตัวประกอบของ 6 เหมือนกันนะคะ มี 6 แล้วมีอะไรอีกคะ เราท่องสูตรคูณแม่ 6 ดีกว่า 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 48 54 แบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า 6 เนี่ยนะคะ เป็นตัวประกอบของจำนวนดังกล่าวที่คุณครูกล่าวไปนั่นก็คือ 6 12 18 24 30 36 แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ทีนี้ค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าจำนวนที่มีทั้ง 4 แล้วก็ 6 เป็นตัวประกอบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะคะ วงกลมให้เด็กๆเห็นเนาะที่มันซ้ำทั้ง 4 แล้วก็ 6 มีอะไรบ้างคะ 4 กับ 6 ซ้ำไหม ไม่มีเนาะ8 ซ้ำไหมคะ ไม่ซ้ำ เพราะฉะนั้นตัวที่ซ้ำตัวแรกเจอแล้วค่ะ คืออะไรคะ 12 คุณครูวงเลยฟืบมีอะไรอีกนะ 16 ใช่ไหม ไม่ใช่ 18 ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ 20 ใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตัวต่อมาคือ 24 โอเค เจอแล้วนะ 24 มีอะไรอีกคะ 36 เด็กๆว่ามีอีกไหมคะ นอกจาก 12 24 แล้วก็ 36 มีใช่ไหมคะ มันมีไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆ แต่ว่าตัวคูณร่วมที่เราเจอนะคะ หรือว่าที่เป็นตัวประกอบทั้งของ 4 แล้วก็ 6 ก็คือ 12 24 แล้วก็ 36 นั่นเองค่ะ เราเรียก 4 กับ 6 นี่นะคะ ว่าเป็นตัวคูณร่วมของ 12 24 และก็ 36 นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในการหาตัวคูณร่วมของ 3 กับ 4 ว่า 3 กับ 4 เนี่ยเป็นตัวคูณร่วมของอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเรามาหากันก่อนเลยว่าจำนวนที่มี 3 เป็นตัวประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆสามารถท่องสูตรคูณแม่ 3 ได้เด็กๆก็จะสามารถหาได้เลยว่า 3 เป็นตัวคูณของอะไรบ้าง โอเค คุณครูเริ่มเลยนะคะ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 ใช่ไหมคะ ก็คือมี 3 6 9 12 15 18 21 24 27 36 แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆที่มี 3 เป็นตัวประกอบ ตอนนี้เราสามารถหาได้แล้วว่าจำนวนที่มี 3 เป็นตัวประกอบมีอะไรบ้าง เราลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวนะคะ ที่โจทย์กำหนดนั่นก็คือ 4 ดูสิคะว่า 4 เป็นตัวประกอบของจำนวนใดบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ถามแบบนี้ค่ะ เด็กๆก็จะต้องท่องสูตรคูณแม่ 4 ให้ได้ เพราะฉะนั้นก็เริ่มตั้งแต่ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 แบบนี้นะคะ ก็จะมีตัวประกอบคือ 4 8 12 16 20 24 28 32 36 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะเราต้องการหาตัวคูณร่วมของ 3 แล้วก็ 4 ตัวคูณร่วมของ 3 แล้วก็ 4 เด็กๆคะ เอาปากกามาเลยค่ะ วงดูซิว่าตัวคูณร่วมที่มันมีทั้ง 3 แล้วก็ 4 เนี่ยมันมีอะไรที่ซ้ำกันบ้างที่เป็นตัวประกอบทั้ง 3 แล้วก็ 4 นะคะ อะไรนะ 12คุณครูเจอแล้วคุณครูก็วงเลยที่เลข 12 เพราะว่ามีทั้งเป็นตัวประกอบทั้งของ 3 แล้วก็ 4 มีอะไรอีกคะ 24 แล้วก็ 36 โอเค เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตัวคูณร่วมของ 3 แล้วก็ 4 ก็คือ 12 24 แล้วก็ 36 นั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ อันนี้แหละค่ะ คือการหาตัวคูณร่วมของ 3 แล้วก็ 4 ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ มาลองดูกันว่าการหาตัวคูณร่วมน้อยหรือว่าครน.คืออะไร เดี๋ยวเราลองมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับตัวคูณร่วมน้อยเนี่ยนะคะ คุณครูเริ่มจากให้เด็กๆหาดูสิคะว่า 6 เนี่ยมีอะไรเป็นตัวประกอบบ้าง 6 มีอะไรเป็นตัวประกอบบ้าง ก็เริ่มจากการท่องสูตรคูณแม่ 6 แบบเดิม 6 1 6 6 2 12 แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามี 6 12 18 24 30 36 42 48 54 แบบนี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูเริ่มจากจำนวนที่มี 6 เป็นตัวประกอบนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ คุณครูยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งเลขว่า 8 เนี่ยเป็นตัวประกอบของอะไรบ้างนะคะ โอเค งั้นท่องสูตรคูณแม่ 8 ค่ะ 8 เป็นตัวประกอบของอะไรคะ 8 1 8 8 2 16 24 32 40 48 56 64 72 จำนวนพวกนี้ค่ะที่คุณครูกล่าวไปเนี่ยนะคะ มี 8 เป็นตัวประกอบทั้งหมด โอเค ทีนี้เราใช้วิธีการวงค่ะ ว่าระหว่าง 6 กับ 8 ที่มีตัวประกอบซ้ำกันร่วมกันเนี่ยมีอะไรบ้าง อันแรกก็คืออะไรคะ 24 เนาะซ้ำกันเลย และมีอะไรอีกคะที่เห็นง่ายๆเลย 48 แต่ทีเนี้ยค่ะคำว่าครน.หรือว่าตัวคูณร่วมน้อยก็คือว่าที่มันน้อยที่สุดอะค่ะ ระหว่าง 24 กับ 48 นักเรียนว่าอะไรมีค่าน้อยกว่ากันคะ 24 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 24 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกตัวคูณร่วมน้อยที่มีค่าน้อยที่สุดเนี่ยนะคะว่าครน.เป็นชื่อย่อนั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองหาครน.นะคะ โดยวิธีการแยกตัวประกอบกันบ้างค่ะ เหมือนเดิมเลยนะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ในเบรกที่แล้วเนี่ย เด็กๆได้หาหรม.โดยวิธีการแยกตัวประกอบครน.ก็มีวิธีการแยกตัวประกอบเหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ คุณครูยกตัวอย่างที่เลข 4 กับ 6 นะคะ ให้เด็กๆหาครน.ของ 4 กับ 6 เราก็แยกตัวประกอบมาดูซิว่า 4 เกิดจากอะไรคูณกันมีอะไรเป็นตัวประกอบของ 4 คะ 2 คูณกับ 2 มีอะไรเป็นตัวประกอบของ 6 บ้าง แยกเลยค่ะ 2 คูณกับ 3 โอเค ทีนี้ได้แล้วเราได้แล้วนะว่า 4 มีตัวประกอบเป็น2คูณ2ส่วน 6 มีตัวประกอบเป็น2คูณ3ใช่ไหมคะ คุณครูใช้เทคนิคเดิมเลยนะ ตัวซ้ำกันวงเป็น 1 ตัว คุณครูวงเลยฟืบในที่นี้คุณครูวงเลข 2 เพราะว่า 2 เนี่ยเป็นตัวร่วมทั้ง 4 แล้วก็ 6 แล้วเรายังเหลือ 2 กับ 3 อีก 1 คู่ใช่ไหมคะ เราก็จับมันมาวง แต่ตัวไหนที่เราวงไปแล้วเราเอามาแค่ 1 ตัว เพราะฉะนั้นในที่นี้ตัวประกอบของ 4 กับ 6 ก็คือ 2 1 ตัวนะ ที่เราวงไป 1 วงเอามาตัวเดียว แล้วก็ที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้วงก็เอามาด้วยก็คือ 2 คูณกับ 3 2 คูณ 2 เป็น 4 4 คูณ 3 เป็น 12 เพราะฉะนั้นครน.ของ 4 กับ 6 นะคะ หรือว่าตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 12 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบ การหาหรม.และก็การหาครน.ซึ่งในการหาหรม.หรือว่าครน.ก็มีรูปแบบวิธีการที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นการหาตัวร่วม หรือว่าการแยกตัวประกอบ แล้วก็การตั้งหารที่เราได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่ ซึ่งคุณครูเชื่อว่าเด็กๆแต่ละคนนะคะ ก็จะมีวิธีการที่เป็นตามไลฟ์สไตล์การเรียนรู้ของตัวเองว่าเราชอบวิธีไหนก็ให้เด็กๆไปฝึกทำเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาหรม.แล้วก็ครน.ได้รวดเร็วที่สุด แล้วก็สามารถทำโจทย์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Math World เปิดโลกคณิตศาสตร์นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ